ก็ช่วงที่แบบว่าพอเปิดตัวขึ้นมาก็จะมีเหล่าดาราเนี่ยค่ะเขาก็สนใจเขาก็ทักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วน ที่รู้จักกันมากคือพี่ณเดชน์อะค่ะแต่ว่าพี่ณเดชน์ทักมาผ่านผู้จัดการส่วนตัวของโบอีกทีอะค่ะคือโบก็จะมีผู้จัดการซึ่งผู้จัดการส่วนตัวเขาก็รู้จักกับพี่ณเดชน์อยู่แล้วอะค่ะเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เลยแบบว่าติดต่อผ่านมาแล้วเขาก็ จริงๆมันเป็นโปรเจกต์แบบแอบแอบลับๆเขาไว้เซอร์ไพรส์อะค่ะแต่ว่าโบมันมีช่วงนึงโบก็เผลอทำความลับแตกไปประมาณ2 นาทีได้มั้งคะแล้วก็
อือหือ
พลังโซเชียลเขาก็แคปไว้อะ
อ่
ค่ะ
ค่ะคือเขานั้นเขาทำเซอร์ไพรส์ครบรอบอะค่ะ
า ครบรอบกับ
ครบรอบกับน้องญาญ่าเหรอ
ใช่พี่ณเดชน์ทักมาพี่ลบลบ
นี่รูปนี้
ซึ่งคือภาพนี
ลบลบ
รูปนี้ใช่
้
ใช่ค่ะใช่
ไหม
น่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
เออก็คือน้องโบรู้สึกยังไงว่าแบบพี่ณเดชน์เป็นคนดังน่ารักแล้วอยู่ๆเขาให้เรามาวาดรูปใครไม่วาดวาดญาญ่า ซูเปอร์สตาร์เงี้ยเรารู้สึกไง
ก็รู้สึกถึงแบบว่าความตั้งใจของพี่ที่เขาจะทำให้พี่ญาญ่าเขาก็ request ว่าอยากให้พี่ญาญ่าแบบนั่งปิกนิกอยู่ในทุ่งดอกไม้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าแล้วก็
อ่า
ไม่รู้ว่าพี่เขารู้หรือเปล่าคือหนูแอบวาดแพะเข้าไปข้างๆพี่ญาญ่าคือแบบว่าพี่ณเดชน์แกเกิดปีแพะอะค่ะก็เลย
อ๋
แอบวาดไปด้วย
อ๋อ
อ
แล้วแอบเราได้บอกเขาไหมคะ
ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะคะแต่
คือ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะรู้
ตอนเนี้ยณเดชน์ยังไม่รู้เลยนะ
<laughs> เขาอาจจะย้อน
ว่าตัวเองอยู่ในภาพนั้นด้วย
เขาพยายามใส่ใจทุกรายละเอียดที่เขาอยากให้มันมีอะค่ะเขาพยายามแบบใส่ความเป็นเราไปด้วยแล้วก็
ค่ะ
ความพิเศษลงไปในรูปด้วย
ค่ะ